เลือกพรรคประชาชนที่เสนอนโยบายชัดเจนว่าจะปราบไทยเทา เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยติดกับดักเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันจนไม่สามารถที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยได้มาเนิ่นนานแสนนาน ไทยไม่เทาจำเป็นแค่ไหนนะครับผม ย้อนกลับไปนะครับกับประวัติศาสตร์ชาติไทยกับการเมืองของประเทศไทย มีเรื่องคดีทุจริตคอร์รัปชัน มีเรื่องคดีเรื่องของการโกงกันเรื่องของเงินงบประมาณต่างๆนานา หรือคดีเรื่องของการรับส่วย หรือคดีเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่ต่างๆนานาตลอดเวลา เท่าที่ผมจำความได้นะ ผมอายุ 42 ปี 43 ปีแล้วเนี่ย ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ผมจำได้เห็นข่าวอยู่เนืองๆเลยคือเรื่องของปัญหาทุจริต ยังไงก็ต้องโกง แล้วมีทัศนคติที่น่ากลัวมากๆของประเทศไทยก็คือ โกงได้ถ้าทำให้ประเทศดีขึ้น โกงได้ถ้าทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น หรือมีทัศนคติที่ว่า รวยแล้วไม่โกง มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาประเทศไทยพิสูจน์แล้วว่ามันไม่จริง คนรวยก็โกงได้และโกงเยอะกว่าด้วย คนโกงไม่ได้ทำให้ชีวิตของประชาชนดีขึ้น คนทุจริตคอร์รัปชันเรียกรับผลประโยชน์ไม่มีทางที่จะยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่ แล้วไทยเทาเกิดจากอะไร ไทยเทาก็เกิดจากการเมืองสีเทา เพราะการเมืองคือการกุมอำนาจบริหารราชการแผ่นดินทั้งหมด ตั้งแต่การบังคับใช้กฎหมายตำรวจ ตั้งแต่การใช้งบประมาณจากงบประมาณแผ่นดิน ตั้งแต่การออกกฎระเบียบกฎหมายต่างๆ เพื่อเอื้อประโยชน์ตัวเองและพวกพ้อง ตั้งแต่การหมกเม็ดโยกย้ายบุคคลเอาคนของตัวเองไปนั่ง รวมถึงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับองค์กรอิสระมากมาย มันเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งสิ้น ถ้าคนไทยไม่ยอมเปลี่ยนการเมือง ประเทศไทยไม่มีทางที่จะไม่เทา ถ้าคนไทยอยากจะเปลี่ยนไทยให้ไม่เทา ต้องเปลี่ยนการเมือง คำถามคือมีพรรคการเมืองไหนที่จะเสนอเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆ ผมเห็นแต่ว่าทุกพรรคการเมืองมีแต่ประวัติของนักการเมืองที่มีคนโกงอยู่ในพรรคทั้งสิ้น พรรคใหญ่พรรคเล็กพรรคกลางพรรคต่างๆนานาก็มีคนที่โกงอยู่ในพรรคการเมืองทั้งสิ้น พรรคที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีเหลือเกิน พรรคตัวเองที่บอกว่าเราบริหารราชการแผ่นดินบริหารเศรษฐกิจเก่ง ก็มีแต่คนโกงอยู่ในพรรคทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนหานักการเมืองใหม่ๆที่ยังไม่เคยสัมผัสกับอำนาจรัฐ ที่ยังไม่เคยบริหารราชการแผ่นดิน แล้วเสนอแคมเปญที่ชัดเจนว่าเขาจะมีอุดมการณ์ที่จะไม่โกงและเขาจะปราบไทยเทา นี่ต่างหากคือ จุดแก้ไขปัญหาเรื่องไทยเทาหรือการทุจริตคอร์รัปชันได้ คือต้องเปลี่ยนที่การเมือง ดังนั้นผมอยากจะเรียกร้องคนไทยว่า เลือกพรรคประชาชนที่เสนอนโยบายชัดเจนว่าจะปราบไทยเทา เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยติดกับดักเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันจนไม่สามารถที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยได้มาเนิ่นนานแสนนาน ผมขอสักครั้งพิสูจน์ว่าเราก็สามารถทำได้แก้ไขปัญหาไทยเทาด้วยการเลือกพรรคประชาชนด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย